Living life every day, late at night.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีธนูและลัคนาธนูนะคะ เข้าสู่ช่อง Cafe Horo นะคะ คลิปนี้พี่หมอจะมาเปิดไพ่การงานและการเงินประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการงานของชาวธนูนะคะ ในเดือนมกราคมและก็การเงินเนี่ย สถานการณ์แล้วก็เรื่องราวต่างๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะ พี่หมอขออนุญาตเปิดไพ่การงานก่อนนะคะ เรามาเริ่มกันที่การงานขอดูการงานของชาวราศีธนู และลัคนาธนูนะคะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นยังไงบ้างหนึ่งเหรียญ The Fool The Fear King เหรียญ แปดเหรียญ อัศวินเหรียญ อืม The Devil สองไม้ หกเหรียญ และโอเคค่ะ Justice สำหรับพี่หมอถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะ เปิดเดือนมกราคมมาเนี่ย ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะ มีโอกาสดีๆทางการงานเกิดขึ้นมากมายเลยค่ะ หลายๆคนเนี่ย มีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ ไม่ว่าจะเป็น อ่ะ ถ้าใครทำงานอยู่ก็มีความคิดอยากเปลี่ยนงาน อยากออกจากงาน มาทำอะไรเป็นของตัวเอง เดือนนี้ก็จะได้เริ่ม หรือใครตกงานนะ อยากหางานใหม่ ใครทำธุรกิจอยู่กับบ้านนะ ลองออกมาค้าขายอยู่นานแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ เดือนนี้รู้สึกว่าฉันต้องเริ่มหางานใหม่แล้วไม่ไหวละ อยากกลับไปทำงานประจำ ก็จะได้เริ่มนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าของเดิมคืออะไร ของใหม่จะต้องเป็นสิ่งใหม่อะนะ การเริ่มใหม่ เอาเป็นว่ามีโอกาสเรื่องนี้เข้ามา แล้วก็ใครที่ อ่า เป็นอาชีพอิสระ พี่หมอชอบอาชีพอิสระมากเลย โดยเฉพาะพวกนักธุรกิจ พ่อค้าแม่ค้าเดือนนี้การงานหรือว่ากิจการของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเจริญเติบโตก้าวหน้านะคะ ลูกค้าค่อนข้างให้การ support สนับสนุนค้าขายค่อนข้างคล่องตัว มีความมั่นคงเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเราไปรอดูการเงินก็น่าจะได้เห็นกันนะ แต่มองว่า การงานเนี่ยไม่ มัน มัน มันเป็นเดือนที่ไม่มีอะไรให้เราต้องคิดหรือเครียดกับมันเยอะนะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์แบบดีจนถึงดีมากเลยอะ แต่ก็มี มีนะอุปสรรคกับปัญหา เดี๋ยวพี่หมอค่อยอธิบาย เอาเป็นว่าขอพูดเรื่องดีๆให้ครบก่อนนะคะ แล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนที่ใครกำลังรอข่าวดีอะไรอยู่ด้วยก็ได้นะคะ ก็จะได้ข่าวดีมา จะได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ อ่า นะ มีเรื่องเด่นๆในเรื่องของการเดินทางไปทำงานต่างประเทศด้วยก็ได้นะคะ ใครคิดอยากไปนะ เดือนนี้ได้เริ่ม อาจจะมาใน part ของการเริ่มทำวีซ่งวีซ่าศึกษาหาข้อมูล หรือแม้กระทั่งซื้อตรงซื้อตั๋วเลยแหละ จะไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ แต่จะเด่นไปที่ขั้นตอนของการทำวีซ่ามากกว่า หรือว่าการหาข้อมูลเริ่มต้นมากกว่า อ่า ลูกดวงส่วนตัวพี่หมอหลายคนเลยนะ ที่เขา เอ่อ เริ่มไปเหมือนแบบ เขามาเล่าให้ฟังอะ ไป ไปศึกษาว่า เออ จะไปทำงานต่างประเทศกับกรมแรงงานต้องทำยังไง ต้องไปสอบนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะอยู่ในขั้นตอนแบบเดียวกันอย่างเงี้ยได้นะคะ ในเดือนนี้นะ แล้วก็ อ่า ในเชิงธุรกิจเนี่ย หลายคนมีการลงทุนเพิ่มด้วยนะ ขยับขยายกิจการมันมีความก้าวหน้าออกไปค่อนข้างเยอะ ถึงได้บอกว่าเดือนเนี้ยจะให้ไปมองหาอะไรแย่ๆเนี่ย มันน้อยอ่ะ ไม่แทบไม่มีอะไรให้อ่านเลย เพราะฉะนั้นเราก็โฟกัสเรื่องดีไป ถือเป็นกำไรของชาวธนูแล้วกันนะคะ ไพ่มันสวย สิ่งที่เป็นอุปสรรคและปัญหาก็คือเรื่องคน ถึงแม้ว่าเดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่ค่อนข้างจะราบรื่นก็ตาม แต่เราก็มีโอกาสจะไปเจอกับคนที่เข้ามาสร้างปัญหาให้กับกิจการงานของเราได้ และทุกสายอาชีพนะคะ แต่ถามว่าคุณสามารถแก้ไขได้ไหม แก้ไขได้ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องเลยเนี่ย พี่หมออยากให้ระวังในเรื่องของคำพูด อาชีพที่แบบว่า เอ่อ มันต้องไปการันตีอะไร ไปรับปากใคร หรือว่าแม้กระทั่งหน้าที่ของเรา เราทำหน้าที่เราอย่างเงี้ย แล้วอยู่ๆเนี่ย หัวหน้าก็สั่งให้เราทำอีกอย่างนึง ซึ่งมันนอกเหนือจากหน้าที่เรา ถ้าคุณคิดแล้ววิเคราะห์แล้วว่าคุณทำไม่ไหวเนี่ย ให้บอกเขาไปนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าคุณทำไม่ไหวมันจะเกิดปัญหาแน่นอน อย่าไปรับปากโดยที่ไม่มั่นใจ อ่ะ อันนี้คือสิ่งที่เขาเตือนแล้วกันนะ ถือว่ามีเรื่องเตือนๆกันมาก็มีเรื่องนี้ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องเนี่ย ใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับตัวบทกฎหมาย เอกสาร ความที่มันต้องใช้งานที่มันต้องใช้ความละเอียด ความรอบคอบนะคะ ระมัดระวังว่ามันมีเกณฑ์ที่คุณเนี่ยจะผิดจะพลาดได้จากความไม่รอบคอบของเรา พยายามคิดดู อ่ะ ตรวจทานแล้วกันเนาะ อ่ะ ใช้คำว่าตรวจทานดีกว่า ตรวจทานให้ดีงานเรามันถูกต้องหรือยัง เอกสารถูกต้องไหม ข้อมูลถูกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โดยรวมถือว่า ไม่มีอะไรให้พี่หมออ่านมากเลย เพราะฉะนั้นเราข้ามเนาะ ถือว่าดีนะคะ แล้วก็มี อ่า พูดเรื่องผู้ใหญ่หรือยัง มีเกณฑ์ที่ผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ อ่า ยื่นข้อ ยื่นแบบโอกาสดีๆให้ แล้วก็ อ่า ยื่นงาน ได้รับมอบหมายงานให้ แต่ถ้า ถ้า part ของหกเหรียญเนี่ยมันจะมีข้อเสียแฝงมาเหมือนกันนะคะ ก็คือคนที่สามารถทำหน้าที่แบบนี้ ทำงานแบบนี้เนี่ย คุณจะรู้สึกว่ามันมีคนอื่นทำได้ ทำไมเขาต้องให้เราทำอะไรอย่างเงี้ย เออ มันอารมณ์เหมือนแบบได้เงินเท่าเดิมทำงานเยอะขึ้น แต่ว่าเชื่อเถอะว่าโอกาสเนี้ยค่ะ มันจะกลายมาเป็น อ่า ผลงานหนึ่งในผลงานของคุณแล้วกันเนาะในอนาคต เพื่อให้คุณเนี่ยก้าวหน้าได้อีกนะคะ ก็รับไปเถอะถ้าไหวแหละ เพราะบอกไปแล้วถ้าไม่ไหวก็ให้บอก ให้บอกเขาไป แต่ถ้าเกิดว่าเราไหวเนี่ย มองว่ามันก็จะเป็นผลงานให้คุณแหละนะ เพราะเขาการที่เขาให้เราทำอ่ะ เพราะเขารู้สึกว่าไม่มีใครทำได้ดีเท่ากับธนูแล้วนั่นเองค่ะ เออ มันอาจจะฟังดูเหมือนแบบหรอ แต่มันเหนื่อยนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ถ้าถามว่ามันคุ้มไหม เหรียญมันขึ้นเยอะขนาดนี้นะ ในแง่ของความมั่นคงทางการงานนี่คือคุ้มค่าแน่นอนที่เราจะเสียเวลากับมันนะคะ เอาเป็นว่าการงานในเดือนนี้ถือว่าดีแบบดีมากๆเลย เออ พี่หมอก็จำไม่ได้แล้วว่าอ่านราศีไหนแล้วมันดีแบบนี้เหมือนกันนะ มันมีอยู่ สองสาม ราศีที่มันเป็น energy ที่แบบไม่มีอะไรให้อ่าน คือมันดีไปหมด ก็ถือว่าโอเคนะคะ เปิดปีมาเราไม่ต้องเครียดเยอะเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาส่องการเงินกันค่ะ เรื่องสำคัญอีกหนึ่งเรื่องนะ การเงินของชาวราศีธนู และลัคนาธนูประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ การเงินเป็นยังไงบ้าง เปิดมาก็ The Tower เลย The Chariot อืม ถ้าอย่างนั้นนะ เดี๋ยวมีเรื่องนึงต้องระวังเลยนะคะ หกไม้ Judgment เก้าถ้วย The Fool Queen ดาบ สิบเหรียญ แปดดาบ และเด็กไม้ อ่ะ ขอพูดเรื่องที่ต้องระวังก่อน เพราะว่า อ่า ใช้คำว่าสถานการณ์การเงินเดือนนี้ตามหลักเราอ่ะ ควรจะมีความแบบ stable แล้วนะ ชาวราศีธนูและลัคนาธนู แต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้นได้นะคะ แล้วเหตุการณ์นี้มันเข้ามา กระทบกระเทือนกับ part ของการเงินของเราได้นะคะ ก็คือในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุนะ มันจะมีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นแบบกระทันหัน เป็นค่าใช้จ่ายที่เราไม่สามารถจะเข้าไปควบคุมไม่ให้มันเกิดได้ ก็ง่ายง่ายๆก็คืออุบัติเหตุเนี่ยแหละ มันจะเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วมันขึ้นติดกับไพ่ Chariot ก็จะแปลเป็นยานพาหนะหรือการเดินทาง มีเกณฑ์ให้เดินทางแบบกระทันหันนะคะ แล้วเราเลี่ยงทริปนี้ไม่ได้ยังไงก็ต้องไป หรือว่าเราขับรถขับลาไปไหนเดือนนี้ระมัดระวังมันมีเกณฑ์ของอุบัติเหตุ ดีหน่อยเนี่ยก็คือเขาเป็นเป็นคนผิดนะ เพราะมันพี่หมอก็เห็น part นั้นด้วยนะ เขาเนี่ยเป็นคนผิด แต่ถามว่าเขาเป็นคนผิดเขาต้องรับผิดชอบเราสิ ก็ถ้าเกิดว่ารถเขามันไม่มีประกันน่ะ มันปวดหัวเลยนะ ใช่ไหมคะ เออ มันปวดหัวเลยนะ กว่าไม่ ไม่มีอะไรการันตีเลยว่าเขาจะจ่ายหรือจะไม่จ่ายแน่นอน พอเขาไม่มีประกันเราต้องรับผิดชอบของเราก่อนแล้วรถเราต้องใช้ ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนะ ไม่เจอจะดีที่สุด หรือถ้าเจอเนี่ย มันจะเสียน้อยนะ แล้วก็อ่ะเมื่อกี้พอพี่หมอพูดอย่างเมื่อกี้เนี้ย หลายคนก็กังวลแล้ว อ๋อ แล้วถ้าเกิดหนูไปแจ็คพอต เจอคนเขาไม่ต่อประกันรถไม่มีประกันจริงๆอย่างเงี้ย หนูจะทำยังไง ก็ให้ว่ากันไปตามกฎหมายนะคะ ผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูก เพราะสุดท้ายพี่หมอยังดีแหละในไพ่อะ พี่หมอมองว่าเขาก็จะมี เรามีเกณฑ์ได้รับการรับผิดชอบหรือการชดเชย พอขึ้น judgment ไล่กันมาเลย เพราะฉะนั้นพี่หมอก็เลยมองว่าอ่าเราน่าจะไปเจอกับคนที่ไม่ได้ขนาดนั้นหรอก แต่เมื่อกี้มันคือการยกตัวอย่าง เพื่อให้เราระวังอะค่ะ เราจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะ หรืออย่างการเดินทางอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ๆบริษัทสั่งให้เราไปทำงานแบบกระทันหันเลย เราต้องเดินทางไปที่นี่ แต่ว่างบเนี่ยยังมาไม่ถึงอ่ะ เราก็ต้องควักออกไปก่อน แต่ท้ายที่สุดเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะจ่ายให้ อารมณ์มันประมาณนี้นะ มันจะมีค่าใช้จ่ายที่เราไม่สามารถควบคุมได้เกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนนะคะ หลักๆมาจากเกณฑ์อุบัติเหตุ หรือการเจ็บป่วยแบบกระทันหัน รวมถึงการเดินทาง เป็นทริปที่แบบมัน มัน มันควบคุมไม่ได้อะ เออ เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้อยากให้เกิด หรือว่าบางทีคุณไปเที่ยวอย่างเงี้ย แล้วมันเกิดเหตุการณ์ที่แบบ อุบัติเหตุอะไรบางอย่างขึ้นมา เราต้องควักเงินเราจ่ายไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้นะคะ เตรียมตัวรับมือกับการเงินในช่วงนั้น แล้วก็อ่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคนในบ้านหรือว่าที่อยู่อาศัยก็เช่นกันนะคะ เดือนนี้ดูเสียเยอะ บริวารลูกหลานนะคะ สัตว์เลี้ยง คนในครอบครัว ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ จะเป็นเรื่องที่เราเสียกันเยอะหน่อยในเดือนนี้ แต่ทีนี้เรามาพูดถึงความดีงามทางการเงินก็โดดเด่นนะ คืออย่างที่บอกอ่ะ มันควรจะ stable นั่นหมายความว่าพื้นฐานของชาวราศีธนูและลัคนาธนูเนี่ย การเงินไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นค่ะ เพียงแต่ว่า มันถูกเบียดเบียนไปหน่อยนึงในช่วงต้นเดือน แต่เดี๋ยวเราก็จะมีเกณฑ์ของการได้เงินคืนนะ เดือนนี้มีโอกาสอ่ะใครทำงานประจำ คุณก็จะมีเกณฑ์ได้เงินชดเชย ขออภัยค่ะ เงินโบนัส สวัสดิการ ค่าคอมมิชชั่น โอ ที ต่างๆ ใครยังไม่ได้ในเดือนธันวาเนี่ย เดือนนี้มาโผล่นะ ก็แปลว่าเดือนนี้ยังมีเกณฑ์อยู่ในหลายๆคนนะคะ ใครได้แล้วมันจะไม่ได้ซ้ำนะ เราต้องมองตามความเป็นจริง ก็จะไปได้ในเชิงอื่น ซึ่งก็อธิบายแล้วอย่างเงินตกเบิกอะ เคลมประกันเงินชดเชยนู่นนี่นั่น ค่าทำคงทำขวัญ อย่างเงี้ยนะคะ ได้ มันออกแนวทุกทุกขลาภเหมือนกันนะ เออ มันก็ออกกึ่งๆแนวนั้นเหมือนกันนะ แล้วก็ใครที่มีการลงทุนเอาไว้เมื่อนานนานมาแล้วอย่างเงี้ยนะ เช่น อสังหาที่ดินก็ได้ค่ะ ลงทุนไว้นานละ จะเอามาขาย แล้วก็ขายไม่ได้สักทีเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ขายได้นะ มีเรื่องที่ดินสินทรัพย์เข้ามานะคะ หรือว่า ลงทุนอะไรก็ได้ อย่างอื่นก็ได้ค่ะ มันก็ออกดอกออกผลเป็นดอกบ้งดอกเบี้ยเป็นปันพงปันผลส่งมาให้เราในเดือนนี้นะ มีการเงินแบบนี้เข้ามา แล้วก็ โดยรวมเนี่ยพี่หมอมองว่าสภาพคล่องโดยรวมนะ ถือว่าก็ยังอยู่ในเกณฑ์ดี แต่ว่ามันจะมีในลักษณะของการถูกหยิบยืมรวมถึงเกณฑ์แรกสุดที่พูดไปนะคะ เรื่องของการเกิดค่าใช้จ่ายในลักษณะที่ควบคุมไม่ได้เนี่ยแหละ ที่มันเข้ามาลดทอนสถานการณ์การเงินที่มันดีงามของเราเนี่ยให้มันลดน้อยลง แต่ถ้าเกิดว่าชาวราศีธนูและลัคนาธนูเนี่ยนะ มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความ ละเอียดรอบคอบวางแผนแล้วก็มีสติในการใช้ชีวิตนะ พี่หมอมองว่าทุกสิ่งอย่างที่มันมาเป็นพาร์ทอุปสรรคเนี่ย มันไม่สามารถที่จะทำอะไรกับทำอะไรเราได้ขนาดนั้นนะคะ เดือนนี้หากใครมีความคิดในเรื่องของ อ่าการอยากจะลงทุนทำอะไร แล้วมันมีความไป ไปใกล้เคียงการงานด้วยนะ อ่างานมันมีโอกาสใหม่ๆอย่างเงี้ย เออ ก็สามารถที่จะหมายถึงการอยากทำ อาชีพเสริมมองหารายได้เสริมอย่างเงี้ยค่ะ นะ ถ้ามันเป็นสิ่งใหม่ของคุณน่ะ ทำได้นะคะ แต่ว่าย้ำแล้วนะ ทุกอย่างที่ธนูทำ ธนูจะต้องใช้ความรอบคอบประกอบการตัดสินใจ มันถึงจะออกมาดี อ่ะ พยายาม พยายามย้ำเรื่องเนี้ยให้เยอะหน่อยนะคะ อ่า เรื่อง เรื่องภาระค่าใช้จ่าย ถ้าถามพี่หมอว่าสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ไหม ก็ต้องตอบว่าผ่านไปได้ สบายๆ ชิวๆเลย นะ ผ่านไปได้ สบายๆ ชิวๆ แต่ว่าเวลามันเจอกับพวกค่าใช้จ่ายมันก็จะเครียดตามประสามนุษย์ทั่วไปเลยนะคะ เดือน จริงๆเดือนนี้ถือว่าไม่ได้แย่ แต่ว่ามันควรจะไม่ ไม่ต้องเจอถูกไหมเนาะ เราไม่จำเป็นต้องเจอเรื่องเสียเงิน อ่า แต่เราควบคุมไม่ได้เท่านั้นเองนะคะ อย่างเรื่องที่อยู่อาศัยเนี่ย มันก็มีทั้งสองเกณฑ์เลยนะ มีทั้งเกณฑ์ขาย แล้วก็มีทั้งเกณฑ์ซ่อม อ่า นึกจะแบบอันโน้นอันนี้อันนั้นพังหรือการรีโนเวทตกแต่งต่อเติมก็ได้นะคะ เอาเป็นว่าธนูเนี่ยยังคงสามารถที่จะบริหารการเงินตัวเองได้ค่อนข้างดี แต่จะต้องเตรียมตัวรับมือกับค่าใช้จ่ายที่มันนอกแพลนเรา ไอการบริหารการเงินน่ะ มนุษย์เรามันจะคิดกันอยู่ในเรื่องที่แบบ หลักๆอะที่เราจะต้องเจอในแต่ละเดือนคนเราอะ แต่บางครั้งเนี่ยเราลืมนึกถึง อ่า เกณฑ์ที่มันเนี่ยแหละค่ะ accident เนี่ยที่มันจะเข้ามา เราไม่ทันระวัง เพราะฉะนั้นเดือน เดือนนี้ที่เราฟังกันเนาะ ก็พยายามเตรียมเนาะ เตรียมตัวรอนะ เก็บออมได้ก็เก็บ หรือว่าแบ่งจัดสรรปันส่วนการเงินให้ดี เออ ถ้าเกิดว่าเรามีเรื่อง accident จริงๆเนี่ย เราจะมีเงินฉุกเฉินจากตรงไหนเอามาใช้ได้บ้าง มันก็จะไม่กระทบกระเทือนการเงินของเรามากค่ะ นะคะ ประมาณนี้สำหรับ อ่า สถานการณ์การงานและการเงินของชาวราศีธนูนะ ส่วนตัวพี่หมอมองว่า ถือว่าดีแหละ แต่ติดตรงเรื่อง เอาถ้าเกิดว่า ธนูไปฟังสุขภาพเนี่ย มันจะเห็นว่าอันเนี้ย เออ มันเป็นอุบัติเหตุได้ไหม หรือว่ามันเป็น อ่า อาการเจ็บป่วยอะไรแบบกระทันหันหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็พี่หมอจะมองเป็นเกี่ยวกับ ระหว่างทริป การไปทริป หรือว่าการไปเที่ยวแบบอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันแบบกระทันหันน่ะ การเดินทาง การเดินทางแบบกระทันหันนะคะ เป็นทริปที่เลี่ยงไม่ได้ นะ ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับการงานและการเงินของชาวราศีธนูและลัคนาธนู ส่วนใครที่ ฟังคลิปนี้แล้วยังไม่ได้ฟังภาพรวมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย พี่หมอทำไปแล้วนะคะ ลงครบหมดแล้ว สิบสอง ราศี อยากให้ไปลองฟังกันนะคะ มีอะไรอยากแนะนำอยากติชมก็แนะนำติชมกันได้นะคะ เอาไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปความรักความสัมพันธ์และสุขภาพ ขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย เป็นปีที่ดีของชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ